สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง หนุ่มอุดรคนโก้ทินนาชาแนลมาแล้วครับผม มาเบิ่งงาน เฮ็ดเครนนะครับผมผลิตเครนนะครับ นี่คือเครนในโรงงานที่ผมทำนะครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับทุกคนสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมคลิปนี้จะพาเบิ่งการเฮ็ดงานของผมอยู่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ โรงงานที่ผมเฮ็ดอยู่ประเทศเกาหลีใต้เป็นโรงงานเฮ็ดเครนนะครับทุกคน ผมจะพาเบิ่งนะครับผมเริ่มต้นตอนแรกก็ เหล็กตัดมาตามแบบนะครับพ่อแม่พี่น้อง มาเป็นเหล็กแผ่นนะครับผมมาวางต่อกันตามความยาวเลยครับผม เครนตัวนี้ความยาวยี่สิบห้าเมตรนะครับผมอันที่เหลือหนึ่งเมตรก็คือ ให้พอดีตามแบบนะครับผมอันสุดท้ายนะครับพ่อแม่พี่น้อง วางแล้วก็ต่อเหล็กนะครับผม แล้วก็สิมี อ่าตีเส้นไว้สามเส้นนะครับ เดี๋ยวเอาเหล็กเส้นมาวางใส่แล้วก็เชื่อมนะครับผม ความกว้างของตัวนี้อยู่ประมาณสองเมตรนะครับผม นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องวางเหล็กเส้นใส่แล้วก็ ยึดให้มันเข้ากับเหล็กแผ่นแล้วก็เชื่อมยาวเลยนะครับผม เชื่อมเบิดมือ อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้เป็นเหล็กวักโก้นะครับผมที่ใจ
เหล็ก ฉากนะครับผมสี่เหลี่ยมไว้วางยึดให้มันได้เหลี่ยมได้ฉากด้านในนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ที่ใช้ จับ เป็นสี่เหลี่ยมเป็นฉากนะครับพี่น้อง
พอตั้งเหล็กวักโก้ก็ดึงประกอบข้างนะครับผม แล้วก็มาประกอบให้มันได้เหลี่ยมได้ฉากนะครับพี่น้อง เตรียมตัวใส่หน้ากากเรียบร้อยครับพี่น้อง เข้ามาเชื่อมทางในนะครับผม อันนี้ก็ดึงฝาข้างเข้ามาแล้วก็แต้มไว้แต้มไว้นะครับ ทั้งสามสี่ชั้นนะครับผม ดึงเข้ามาได้เหลี่ยมได้ฉากแต้มไว้แต้มไว้ ตอนนี้กำลังดึงแต้มนะครับผม แต้มแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็เป็นเชื่อมทางในนะครับ แต้มไปเรื่อยๆครับผม มาแล้วครับ เริ่มเชื่อมแล้วครับผม พอแต้มดึงฝาข้างเสร็จแล้วก็สิมาเชื่อมนะครับพี่น้องบัดนี้ เริ่มตาเริ่มสิเป็นเบาหวานแล้วตาหวานแล้ว <laughs> เชื่อมเบิดมื้อครับผมควันออกหู เชื่อมลงนะครับผมบัดนี้ อยู่จั่งซี้ล่ะครับพี่น้องเก้าปีแต้มแต้มเชื่อมเชื่อมจั่งซี้ล่ะครับผม ต้องป้องกันตัวเองให้ดีนะครับผมต้องใส่หน้ากากเชื่อมอย่างดีเป็นใดครับเก้าปีเชื่อมได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง มาแบบบ่ได้เป็นช่างนะครับผม มาฝึกเอาอยู่ประเทศเกาหลีเลยนะครับ พอเชื่อมข้างในเสร็จบัดนี้ก็มาปิดฝาข้างเทิงครับ ปิดฝาแล้วก็จะดึงฝาข้างมาให้มันตรงเส้นที่เราตีเส้นไว้นะครับผม ตีเส้นไว้ดึงเส้นเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็สิเป็นการเชื่อมออโต้โดยการมีเครื่องเชื่อมนะครับผม ตอนแรกก็เชื่อมด้านล่างก่อนนะครับผม นี่แหล้วครับผมเครื่องเชื่อมออโต้นะครับ ยืนคุมเครื่องเชื่อมเบิดมื้อแล้วบัดนี้พี่น้องดมควันช่วยกันครับผม ทั้งแสบตา นี่แหละครับ ยืนคุมไม่ให้เครื่องเชื่อมมีปัญหาแล้วครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับผม
นี่ครับผมพี่น้องฝีมือผมเองครับพอได้บ่ พอได้บ่ครับนี่ เก้าปีได้ส่ำนี้แล้วครับผมพี่น้อง สุดฝีมือแล้วนะครับ นี่แหละครับผมพี่น้องเก้าปี ได้ส่ำนี้แล้วครับผมฝีมือ <laughs> แรงงานไทยในเกาหลี ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับผม ประกอบหัวประกอบท้าย ความยาว ยี่สิบห้าเมตร พรุ่งนี้ก็พ่นสีนะครับพี่น้อง
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม นี่แหละครับผมเฮ็ดงานอยู่ประเทศเกาหลีใต้เก้าปีนะครับ โรงงานผลิตเครนนะครับผม ประกอบเสร็จทุกอย่างแล้วก็เตรียมพ่นสีเหลืองนะครับผม TINA Channel ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะครับ